กราบสวัสดี เอฟ ซี ครับนี่ครับมาเมืองความน่ารักของบักซูโม่น้อยกับลูกสาวผมครับ นี่ครับแม่ลูกไทยลูกผู้ อ่ะซูโม่ซูโม่ <laughs> ซูโม่มาหาน้องเร็ว นี่ครับผู้ใดเอาไปเลี้ยงบ่ผิดหวังแน่นอนพื้นที่หน่อยๆก็เลี้ยงได้ครับพี่น้องครับ นี่ลูกสาวเหล่นน้ำข้นครับ มันหน่อยเหล่นน้ำข้น แม่ก็เป็นตาฮักครับนี่ครับแม่ หมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องครับแม่ลูกผู้ ส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตร นี่เอาไปเป็นหมูลูกสาวก็ได้ ถึงเชียงครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาศูนย์หกห้าสองศูนย์เจ็ดหกแปดแปดสี่นะครับพิกัดของคอกงัวตั้งอยู่บ้านหนองแปน ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับ สวยๆสดๆ บักซูโม่น้อย หอมแก้มหอมแก้มซูโม่น้อยหน่อย กอดก็ได้เห็นไหมลูกสาวกอดก็ได้ อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บเอ้ย ซูโม่น้อย โอ้น่ารักน่ารัก เอามาพอแล้วลูกพอแล้วอ่าจะไว้สำนีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ